รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทน รายการที่นำเสนอเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวและสาระที่น่าสนใจวันนี้นะครับเจฟฟรีย์อยู่ที่นี่ครับที่เมืองสกลนคร วันเสาร์ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับอยากจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวแบบชิลๆมากเลย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับอุบไว้ก่อนดีกว่า เราไปเช็คราคาน้ำมันกันก่อนครับ ขอบคุณครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็เริ่มอากาศเย็นแล้วนะครับเข้าสู่เทศกาลการท่องเที่ยวหลายคนก็คงจะเตรียมตัวที่จะออกทริปเดินทางนะครับแต่ว่านิดนึงครับเราควรที่จะสละเวลาของตัวเองนิดนึงนะครับแล้วก็ตรวจเช็คสภาพของรถยนต์ให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะเวลาเราไปออกทริปแล้วก็ขึ้นเขาหรือว่าลงเขานะครับช่วงล่างเนี่ยสำคัญเลยทีเดียวนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวครับแต่ว่าตอนนี้ พร้อมละเดินทางกันต่อครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่
ถึงแล้วนะครับที่นี่เลยที่อุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดสกลนครแห่งนี้นะครับและนี่แหละครับก็เป็นสถานที่ที่เจฟฟรีย์อยากจะพาท่านผู้ชมนะครับมานะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบัวสายพันธุ์ต่างๆ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปชมความงามของบัวแต่ละอย่างนะครับเราไปทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้ และพันธุ์บัวต่างๆกันดีกว่าครับตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับสวัสดีครับคุณเจนคร
สวัสัดีค่ะ
บโอ้เมื่อกี้เดินเข้ามานะครับผ่านมามีบัวเยอะไปหมดเลยนะครับที่นี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ค่ะที่นี่ก่อตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะได้รับงบประมาณจากทางจังหวัดสกลนครนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ชมรมผู้รักบัวแห่งประเทศไทยนะคะก่อตั้งที่นี่ขึ้นเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์บัวในภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศไทยค่ะ
แล้วบัวสายพันธุ์ต่างๆนะครับมีอยู่ประมาณกี่สายพันธุ์นะครับ
ที่นี่รวบรวมไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่สายพันธุ์ค่ะ
ถ้างั้นเราเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะถ้าเราจะรู้จักบัวก็คือต้องมาดูนี่ค่ะอนุกรมวิธานของบัวบัวก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือวงไม้น้ำก้านแข็งแล้วก็ไม้น้ำก้านอ่อนไม้น้ำก้านแข็งก็คือกลุ่มของบัวหลวงที่เราใช้ไหว้พระนะคะ
ครับ ครับผม
ไม้น้ำก้านอ่อนก็คือบัวสีสันต่างๆที่เราเห็นอยู่ด้านนอกอาคารค่ะ
อืมครับผมก็คือมีก้านแข็งกับก้านอ่อนใช่ไหมครับก็คือต่างกันที่ก้าน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือวิธีการปลูกแล้วครับยังไง
ค่ะนี่คือวิธีการปลูกบัวนะคะบัวนี่คะเราจะขยายพันธุ์โดยการใช้ใช้หน่อหรือว่าใช้ไหลนะคะนี่นะคะดินที่ใช้ปลูกบัวก็คือดินเหนียวสาเหตุที่ต้องใช้ดินเหนียวก็เพราะว่าจะได้ช่วยยึดรากลำต้นเพราะว่าบัวเป็นไม้น้ำที่อยู่ในน้ำ
เดี๋ยวมันจะลอยหนีเนาะ
เดี๋ยวจะลอยดึงฉุดต้นขึ้นมานะคะบัวแต่ละชนิดก็จะต้องการพื้นที่ภาชนะปลูกที่ไม่เท่ากันแล้วแต่สายพันธุ์นะคะวิธีดูแลรักษาบัวคือปัจจัยหลักๆในการปลูกบัวก็จะมีที่ต้นปลูกพันธุ์ของต้นบัวนะคะต้องเป็นต้นที่สมบูรณ์ไม่มีโรคและแมลงเป็น
ครับ
พันธุ์ที่แน่นอนนะคะมีต้นที่แข็งแรงลำดับต่อมาคือน้ำ น้ำใช้น้ำประปาปลูกก็ได้หรือว่าใช้น้ำทั่วไปปลูกก็ได้ที่สำคัญคือดินต้องวัด พี เอช ของดินซึ่งต้องไม่เป็นกรดค่ะ
อืมครับผม นาบัวนี่คืออะไรครับ
นาบัวนะคะก็คือชาวบ้านจะนำบัวไปปลูกในพื้นที่เหมือนแปลงนาสภาพเหมือนแปลงนาเลยแต่เปลี่ยนจากการปลูกข้าวเป็นปลูกบัวแทนนะคะซึ่งจะไปใช้ในประโยชน์คือการเก็บดอกแล้วก็ฝัก แล้วก็ไหลบัวค่ะนำไปใช้บูชาพระแล้วก็ในส่วนของไหลก็นำไปประกอบอาหารค่ะ
อ๋อไปกินได้ด้วยเนาะ
กินได้ด้วยค่ะแล้วก็ฝักบัวก็สามารถนำไปกินได้ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนรวบรวมพันธุ์บัวแสดงพันธุ์บัวสายพันธุ์ต่างๆนะคะที่เรารวบรวมมาไว้ที่นี่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อันนี้คือบัวกระด้งใช่ไหมครับ
บัวกระด้งค่ะหรือว่าวิกตอเรียนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือโอ้โหมันใบมันใหญ่มากเลยครับ
ที่จริงจะใหญ่กว่านี้นะคะแต่เราเอามาขึ้นมาปลูกไว้ในอ่าง
โอ้แล้วมีหนามหนามข้างหลังด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ใต้ใบจะมีหนามค่ะ
แล้วทีนี้นะครับมันมีความมีดอกมีอะไรไหมฮะอย่างนี้
ค่ะบัวนี้จะมีดอกซึ่ง
มีด้วย
ดอกจะบานแต่ละวันสีก็จะแตกต่างกันไปบานวันแรกจะเป็นสีขาว
ครับ
วันที่สองก็จะเป็นสีชมพูเรื่อยๆแล้ววันที่สามสีก็จะเข้มขึ้นเป็นสีชมพูเข้มค่ะ
โอ้
ที่เห็นนี้ก็คือบัวพันธุ์เชอรี่บรายค่ะ
อืม เชอร์รี่บลาย
ค่ะแล้วก็ลินเซ่วูดค่ะแล้วก็ขาวหอมมาดามกาน่าค่ะ
โอ้
บัวชนิดนี้ มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือขยายพันธุ์ทางใบได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือสะดือใบเมื่อใบแก่แล้วก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นอ่อน
ครับผม อันนี้บัวอะไรอะสวยจังเลย
อันนี้คือบัวนางกวักม่วงนะคะลักษณะพิเศษของเขาคือตรงกลีบเลี้ยงค่ะจะมีออกมาเหมือนมือก็เลยเรียกว่านางกวักค่ะ
อ๋อมีมือกวักอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ๋อเออนี่นะ
นิยมนำไปปลูกในแบบหน้าบ้านหน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นแบบว่าชื่อเขาเป็นสิริมงคล
กวัก ค่ะชื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
อืมบัวนางกวักแล้ว อันนี้ล่ะครับ
นี่คือบัวไทยเดิมดั้งเดิมเลยนะคะจงกลนีค่ะ ลักษณะพิเศษคือจะกลีบซ้อนฟูขึ้นมาค่ะ
โอ้อันนี้นี่แบบว่าดูอลังมากเลยนะครับของไทยดั้งเดิมเลย
จงกลค่ะ
หายากไหมอย่างนี้
หายากค่ะ
หายาก จงกลนีครับจำชื่อไว้ โหบึงนี้เริ่มเลยใหญ่มากๆเลยครับ
ค่ะ
คือแล้วบัวพวกนี้เป็นเป็นบัวอะไรนะ
กลุ่มบัวในบ่อทางด้านนี้ก็เป็นกลุ่มของบัวผันบัวเผื่อนนะคะ
บัวผันบัวเผื่อนนะครับพื้นที่ที่นี่ที่ปลูกบัว ขนาดไหนครับ
เฉพาะบ่อนี้ประมาณห้าไร่นะคะแต่พื้นที่อุทยานบัวทั้งหมดประมาณห้าสิบไร่ค่ะ
ห้าสิบไร่นะครับอุทยานบัว โอ้สวยงามมากเลยครับพื้นที่ก็ใหญ่เยอะแยะเลยแล้วใครที่สนใจนี่คือมาได้ยังไงช่วงไหนฮะ
ค่ะ อุทยานบัวนะคะ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
ครับผมก็คือทุกวันเลยมาได้ทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะ ทุกวันเลยแต่ช่วง
แล้วช่วงไฮไลท์ไฮไลท์เลยของบัว
ช่วงที่ควรจะมาดูนะคะ ก็คือช่วงตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงเช้าก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยง นี่เป็นช่วงของบัวฝรั่ง
ครับผม
ที่เขาจะบาน พอบ่ายสองเขาก็จะเริ่มหุบแล้ว แต่ในส่วนที่เรายืนตรงนี้เป็นกลุ่มของบัวผันบัวเผื่อนนี่ตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ
อ๋อก็คือก่อนเที่ยงเนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยดูได้หมดครบเลยโอ้โห
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็แวะกันมาแล้วก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวผมต้องไปหลบแดดหาอะไรดื่มดีกว่า
ค่ะ
โหยอากาศร้อนจังเลยครับเดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศหาอะไรเย็นๆดื่มชิลๆดีกว่านะครับ นี่เลยครับร้านนี้แหมดูน่ารักจังเลย ดับเบิลช็อกโกแลต อันนี้ดีกว่าช็อกโกแลตนมสดดีกว่า แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่มิ้งนะครับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโอ้โหร้านน่ารักมากเลยครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าแบบมีคอนเซปต์อะไรยังไงครับทำไมมาถึงเป็นร้านแบบนี้ครับ
คือตอนแรกที่เราคิดกันเน่ยเราอยากให้มันเป็น feel ของบ้านไม้เก่าๆแต่มีความทันสมัยอยู่ข้างในเข้ามาก็จะมีกาแฟที่เป็นทันของทันสมัยมีเค้กมีอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อครับผมแล้วที่นี่คือเป็นมายังไงครับคือเริ่มจงใจมาเป็นร้านกาแฟเลยป่ะครับ
ไม่ครับตอนแรกเนี่ยเราเป็นร้านขายของฝากที่รวมของดีจากในสกลนคร แล้วก็แต่ว่าอยากจะให้มันมีความลงตัวของความที่รวมวัฒนธรรมกับความมีสไตล์ก็เราก็เลยใส่ร้านกาแฟคำหอมเข้าไปด้วย
อ๋อก็คือนอกจากจะเป็นร้านกาแฟแล้วใช่ไหมครับยังมีเหมือนห้องอ่าแสดงผ้า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ยังเห็นมันมีมีอะไรอีกนะครับข้างบน
อ่าเป็นห้องประชุมจิตปัญญาครับ
ครับผมคืออะไรครับ
เป็นห้องทำเวิร์กช็อป ในการทำกระบวนการเรียนรู้ ในแบบใหม่ครับจิตปัญญาศึกษา
อ๋อ ครับผม
ครับ
แหมถ้างั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูผมขออนุญาตชิมหน่อยดีกว่านะครับ อืม อืมอร่อยเลยครับ
ครับ
โอ้โห
คือกาแฟของเราเนี่ยจะเน้นความเข้มหอมแล้วก็นุ่มอยู่ในตัวของมันเองเป็นความลงตัว
อืม แหมเยี่ยมเลยครับ
ครับ
ทีนี้ต้องถามนิดนึงว่า จุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับ
จุดเด่นของที่นี่คือความลงตัวของ วัฒนธรรมท้องถิ่นกับความมีสไตล์ ครับก็เลยเป็นจุด social network ของคนมีสไตล์ที่ร้านคำหอม
อืม โอ้โหแหมเยี่ยมเลยครับนั่งที่นี่ก็ชิลมากเลยนะครับโอ้ถ้างั้นผมขออนุญาตชิลกับพี่เขาก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันหน่อยดีกว่า ว้าตอนนี้ก็อิ่มสบายเลยนะครับสำหรับใครที่มาที่จังหวัดสกลนครนะครับก็สามารถที่จะแวะมาชิมแล้วก็มาช้อปปิ้งดูของพื้นบ้านได้ที่นี่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปพักสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้ามาเจอกันกับช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ เห็นไหม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ช่วงเที่ยวนี้มีสาระ
ตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่บ้านขอน้อยนะครับเรามาพบกับคุณยายท่านหนึ่งนะครับที่เขามีความเชื่อโบราณโบราณนะครับว่าถ้าอยากได้น้ำเนี่ยต้องปลูกต้นไม้ปลูกป่านะครับแต่สุดท้ายเวลาผ่านไปสิบปีนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มากกว่าสิ่งที่หวังไว้ด้วยซ้ำครับเราไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่กับคุณแม่สุนทองนะครับแม่ครับทราบมาว่าคือปลูกตรงนี้เนี่ย ปลูกป่าไว้ ตั้งกี่ปีแล้วครับ
มันเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสามสิบปีแล้วทำไมครับทำไมต้องมาปลูกป่าครับเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ โอ้ดินตรงนี้มันแห้งแล้งค่ะ
ครับผม
แห้งแล้งแล้วนะอยากเฮ็ดนาแต่บ่มีน้ำใส่นา อันบ่มีห้วยหนองตะโคงบึงแถวนี้นะรอแต่น้ำผล ผู้เฒ่าว่าอันเอาไม้ใหญ่นะมาปลูกมันสิได้น้ำค่ะ
อ๋อเอาคือ
เออ เอาต้นไม้
คนโบราณเขาบอกให้เอาไม้ใหญ่มาปลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะได้น้ำ
ค่ะ เพิ่นว่าเอาไม้ใหญ่มาปลูกอยู่หัวไห้ไปหน้าน่ะมันสิได้น้ำมันสิฮากมันสิดูดน้ำดึงน้ำขึ้นมามันสิเก็บน้ำได้นานบัดนี้ก็เลย ไปปรึกษากับเกษตร
ครับ
เกษตรนะบ่มีไม้พันไม้ยางยางหน้าเนี่ยยางหน้าเนี่ย
อ๋ออ้าวแล้วทำไมต้องยางนาครับ
เพิ่นว่าไม้ยางหน้าเนี่ยมันไม้ใหญ่ไม้ซื้อเสียงมันใหญ่มันอยู่มันอยู่ทนทานนานหลายปี
อ๋อก็คือเป็นไม้แบบไม้โบราณไม้ที่เราคุ้นเคยอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วทีนี้เกษตรเขาบอกไม่มีแล้วยังไงต่อครับ
แม่ก็เลยไปหาป่าไม้ ป่าไม้มันมีมีอันเลยมีโครงการ ปลูกป่าของพระองค์
ครับ
ค่ะปลูกป่าเพิ่นก็ว่าให้มาปลูกป่าเพิ่นก็ให้เอากาไม้มาให้
แล้วตกลงมันมันมีน้ำยังครับ
ค่ะมีน้ำค่ะ
มีน้ำแล้ว
ค่ะ แต่ก่อนน่ะหน้าแม่เนี่ย เจาะน้ำลงไปในยี่สิบเมตรก็บ่ถึง ต่อมาไม้ได้ปลูกประมาณได้ฮอตเจ็ดแปดปี แม่เลยให้ตาเจาะลงไปหกเมตรเห็นน้ำแล้ว เอ้ามันเกิดมาได้แนวใดมาต่อมาต่อมาบัดนี้สิบห้าปี ประมาณสิบห้าปีเนาะ ก็เลยมาเจาะเบิ้งนี่ ทุกมื้อนี่ในสามเมตรค่ะ
อ๋อทุกวันนี้คือ
บ่เออสามเมตร
เจาะลงไปแค่สามเมตรบนที่บนที่สูงด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีน้ำอยู่ใต้ดิน
มีน้ำค่ะค่ะใต้ดิน
อ๋อ ชักอยากเห็นแล้วครับว่าป่าที่คุณแม่ปลูกเนี่ยนะครับมันมันเป็นยังไงข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ป้า ป้าแม่พาไปเบิ้งค่ะ
นี่ไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้ไม้แดงค่ะ
ไม้อันนี้คือปลูกหรือเปล่า
บ่ได้ปลูกมันมันเกิดธรรมชาติตรงนี้ค่ะ
อ๋อคือนี่มีมีอยู่แล้วมีอยู่ก่อนหน้านี้เราก็แค่อนุรักษ์ไว้
มีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วคือส่วนที่เป็นป่าเนี่ยกี่ไร่ยังไงฮะ
ค่ะ ส่วนที่เป็นเป็นปลูกป่าเนี่ยปลูกไม้ย่างในสิบสองไร่ค่ะ
สิบสองไร่
ค่ะแล้วกระทั่งทางพ้นนี้ติดแปดไร่ค่ะไม้ผสมผสานค่ะ
แล้วก็อ๋อด้านนู้นเป็นเป็นเป็นป่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นไม้ผสมผสาน
ไม้ผสม เป็นป่าคือกันค่ะเป็น
อ๋อแต่อันนี้เป็นป่ายาง
ไม้คือกัน ค่ะ มีแขกมาถามซื้ออยู่ได้
เอาจริงเหรอฮะมีคนมีคนขอซื้อ
ค่ะ ขอซื้ออยู่มอเกษตรศาสตร์เมืองอุบลก็ขายเพิ่นขอซื้ออยู่แม่ก็บ่ขาย
อืม
เขาเลยถามว่าสิตัดไหมบ่ตัด ถ้าแม่เสียไปถ้าหมดบุญไปก็สิให้ลูกสั่งลูกไว้ดินแปลงนี้บ่ให้ตัดมันมีดินอยู่
อืมครับผม
นะตรงนี้ต้องอนุรักษ์ไว้
ก็คือสั่งไว้เลยลูกหลานห้ามตัดนะครับ
ถ้าสั่งไว้เลยค่ะ ห้ามตัดค่ะ
อ๋อโอเคแหม
ค่ะค่ะ
นี่นะครับต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วทุกวันนี้ยังปลูกอยู่ไหมครับ
ค่ะปลูกอยู่ค่ะ
คือทำ
ปลูกทุกปี
ปลูกทุกปี
ค่ะ
ยังไงครับ
ที่ดอนใดมันตายแม่ก็เอามาแทนไว้ปลูกทดใช้ไว้ค่ะปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ใช่ไหมครับตรงไหนที่มัน
ค่ะค่ะต้นต้นต้นเล็กๆต้นแบบนี้ค่ะ
แนวไหนที่มันหายไปแหว่งไปตายไปก็ปลูกเพิ่มเติม
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้โหนี่ครับ ขุดไปไม่เท่าไหร่ก็ได้น้ำแล้วนะครับ โอ้โหนี่คือเห็นบอกว่าแค่ประมาณสัก
ค่ะ
สามเมตรก็มีน้ำ
ค่ะ ค่ะมีนะค่ะ
ให้ใช้แล้ว โอ้โห
แต่ก่อนนะมันขุดลงไป แม่ขุดลงไปในอันตาขุดลงไปยี่สิบเมตรนะบ่เห็นน้ำค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี้เนี่ยค่ะต้นต้นไม้มันโตขึ้นแล้วนะแค่สามเมตรก็ได้น้ำแล้วค่ะ ค่ะ
อืมแหมมหัศจรรย์จริงๆนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากที่ดินแบบแห้งแล้งไม่มีอะไร ปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วน้ำมาจริงๆด้วย
ค่ะ
นอกจากน้ำแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีแบบว่า อย่างอื่นตามมาเยอะแยะมากมายมีประโยชน์มากมาย
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันมีทุกอย่างค่ะมีน้ำแล้ว ประโยชน์กับมาทุกทุกอันทุกแนวเนาะเฮาอยากไปปลูกหวายปลูกหยังตัดขายก็ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าได้เก็บไปกินได้เรือกินก็ขายค่ะ
อืมพวกผักพวกสมุนไพร
มีญาติพี่น้องมาเอาค่ะสมุนไพรก็มี
พวกเห็ดอะไรพวกนี้เราก็มีกินตลอด
ค่ะมีมีกินตลอดค่ะ
อ๋อแหมที่ว่างๆแล้วก็ปลูก
ปลูก
สับปะรดปลูกอะไรผลไม้ได้หมด
ค่ะค่ะปลูก ค่ะได้หมดค่ะ
โอ้โห แหมได้น้ำนะครับเอาไว้ใช้ในการเกษตรเลี้ยงสัตว์ต่างๆแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังได้ผลผลิตอื่นๆตามมาอีกด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
แหมสุดยอดจริงๆครับคือทราบมาว่าคุณแม่เนี่ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวด้วย
ค่ะ
คือตอนนั้นได้ปีอะไรยังไงครับ
ปียี่ปีห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสิบเอ็ดนะ
รุ่นค่ะรุ่นที่สิบเอ็ดค่ะได้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้นะแม่ดีใจที่สุดแม่คิดว่าบ่มีบ่มีบ่คิดว่าสิได้รางวัลคิดว่าปลูกไว้ได้น้ำเฉยๆบัดนี้คิดโอ้ยแม่ภูมิใจที่สุดคือว่าได้อันโลได้ใบประกาศแม่ดีใจที่สุดค่ะภูมิใจตัวเองว่าแม่ทำได้ค่ะค่ะ
จากแต่ก่อนที่เราคิดแค่ว่าเออเราอยากได้น้ำมาใส่ท้องนาเรา
ค่ะ อยากได้น้ำมาใส่ค่ะ
แต่ตอนนี้เรากลับกลายเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับให้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่ามันมีประโยชน์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหอย่างผมก็เป็นหนึ่งคนรุ่นหลังครับที่วันนี้ได้ประโยชน์จากการมาดูพื้นที่ของคุณแม่มากเลยนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณความรู้ที่ได้มากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้โอ้โหบัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับรวมถึงเรื่องราวของการอนุรักษ์ป่าไม้นะครับแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับเราต้องช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือเพื่อให้เรามีทรัพยากรเหลือไว้ถึงลูกถึงหลานแต่ว่าตอนนี้นะครับเราไปตรวจสอบนะครับไปเช็คระยะทางทั้งหมดที่เราเดินทางมาวันนี้ดีกว่าครับ
สำหรับทริปการเดินทางไปเที่ยวจังหวัดสกลนครในครั้งนี้ เริ่มต้นออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร จากนั้นไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ และรสชาติกาแฟหอมกรุ่น ที่ร้านคำหอม ตำบลเชิงมุม อำเภอเมือง ปิดท้ายกับช่วงนี้มีสาระ ที่บ้านยายสวิง อำเภอกุดบาก รวมระยะทางทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปเพียง เก้าสิบสาม ลิตรเท่านั้นเองล่ะครับ
และนั่นคือระยะทางทั้งหมดที่เราเดินทางไปวันนี้นะครับมาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าป้าสวิงทองเนี่ยเขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่เท่าไหร่ปีอะไรทราบคำตอบแล้วส่งมาเลย และนี่คือรายชื่อพร้อมด้วยเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วนะครับยินดีด้วยครับอย่าลืมนะครับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับเราทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับทำให้โลกใบนี้นะครับสวยสดงดงามแล้วก็เขียวขจีไปตลอดนะครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ